สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่วง Tea Time News นะครับแหมกลับมาในช่วงนี้อีกแล้วเนาะ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Anime Ranger X กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็จะมีแซมในส่วนของ Anime Vanguard เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แอบเซอร์ไพรส์นิดนึงเนาะ แต่ก็เออเขา spoil มาแล้วในส่วนของ Anime Vanguard นั่นเอง ส่วน Anime Ranger X นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมนะครับกำลังยื่นเรื่องนะครับ ยื่นเรื่องไปให้ทาง Roblox เนี่ยช่วยตรวจสอบเรื่องของเอ่อ ดี เอ็ม ซี เอ นะครับ หรือว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ของคนที่เขาปั้น ยู จี ซี ไปเนาะ ณ ตอนนี้เห็นเป็นประเด็นถกเถียงกันตั้งนานแล้วนะครับ สักพักแล้วเนาะ เพราะว่าคนรีบเล่นกันเนาะ อ่ะ เนื่องจากว่าล่าสุดนะครับทางตัว dev เนี่ยได้มาประกาศอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ผู้ช่วย dev หรือเปล่า ตรงนี้เลยเนาะ นี่นะครับ อ่ะ ก็หลายๆคนสงสัยว่า เอ้ยพี่ครับไหนบอกเปิดวันจันทร์ตอนนี้ยังไม่เปิดเลย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ก็คือเวลาของไทยกับเวลาของเอ่อ Roblox Official เนี่ยมันต่างกันนั่นเองเนาะ โซนเวลานะ โซนเขาเนี่ยน่าจะใช้ยุโรปของโซนไทยก็จะเป็นนี่เลยนะครับ G จี เอ็ม ที นะครับ ไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่เป็นโซนเวลาไทย แต่ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคนงงเวลา Time Zone กัน เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบแปด ของประเทศเขานะครับ ของทาง Roblox เนี่ย หรือว่าทีมงาน Roblox ที่คอยดูแลเนี่ย จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า บ้านเรานั่นเองนะครับ เวลาเนี่ยต่างกันประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ไม่ก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนั่นแหละ จำไม่ได้แล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าทีมงานของตัว Roblox ในโซนของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าใช้เวลาไหน อันนี้ไม่ทราบจริง ขออภัยด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็น map ของคนไทย อ่ะ เผื่อใครไม่เข้าใจนะครับ map ของคนไทยไม่ได้แปลว่าใช้ Time Zone ไทยในการที่จะปล่อย เรียกว่าตรวจสอบนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันขึ้นตรงต่อ Roblox โดยตรงนั่นเองเนาะ คือตัว map เนี่ยเป็นของคนไทยก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวทางเซิร์ฟเวอร์ที่ตัวเจ้าของ map ใช้เนี่ย หรือว่า map คนไทยใช้เนี่ยเป็นของต่างประเทศนั่นเองนะครับ แปลว่า Time Zone ของเขาเนี่ยจะต่างจากเรานั่นเองเนาะ อ่ะ อย่างนี้เลยนะครับ ก็แปลว่าเร็วสุดเนี่ย อ่ะ จากที่ดูนะครับ ถ้าเป็น Time Zone ยุโรปประมาณ สิบสอง ชั่วโมง เร็วสุดก็เอ่อคืนนี้นะครับ ประมาณ สามทุ่ม สี่ทุ่มนั่นเอง ทางตัว Roblox เนี่ยก็จะตรวจสอบให้นั่นเองเนาะ อ่ะ พอเขาตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ย มี สอง อย่าง ถ้าเป็นกรณีที่โชคดีก็คือผ่านเลยนะครับ แล้วก็จะเปิดให้เล่นได้เลย แต่ถ้าเป็นในกรณีที่โชคร้าย ก็ ก็ต้องรอทีมงานทางตัว Roblox เนี่ยมาตรวจสอบด้วยตัวเองที่เป็นคนไม่ใช่บอทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็รอดูกันเนาะ ถ้าโชคดีอย่างที่บอกไปว่าเร็วสุดก็น่าจะคืนนี้นะครับ เอ่อ เรียกว่าเร็วสุดก็คือคืนนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะครับ แต่ถ้าช้าสุดก็อาจจะ สาม สามสี่ วันเลยก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าเป็น map ที่คนให้ความสนใจเยอะนะครับ ทางตัวทีมงาน Roblox น่าจะมี เอ่อ ความดูแลเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีเนาะ ส่วนวันเวลาที่แน่นอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ตัวทีมงานหรือว่า dev เขาไม่ประกาศ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีดราม่ากันอีกนะครับ เดี๋ยวจะแบบ เอ้ย เกมบิดหรือเปล่า อ่ะ อย่างล่าสุดมีคนโพสต์นะครับ มีคนถามสงสัยว่า เออ ตัว Roblox เนี่ยเขาทำงาน เจ็ด วัน อ่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะครับ เออ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันคืออะไรวะ เออ ทำงานทุกวันนั่นแหละ ก็คือให้เรายื่นเรื่องส่งเรื่องไปได้ตลอดทุกวันนั่นเอง แต่ทีนี้เสาร์อาทิตย์เขาไม่ได้ทำกันนะครับ ก็คือเขาไม่ได้ตรวจสอบ แต่เรายังสามารถส่งเรื่องไปให้เขา รอแก้ไขได้นั่นเองเนาะมันก็จะกลายเป็นคิวที่ตัว Roblox หรือว่าทีมงาน Roblox จะต้องทำนั่นเองอันนี้เผื่อใครยังงงอยู่นะครับเออมันก็ดูฟังงงๆก็เอาง่ายๆเลยคือเสาร์อาทิตย์เนี่ยเอ่อเขาหยุดตรวจสอบนะครับแต่สามารถยื่นเรื่องได้แต่ส่วนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาตรวจสอบปกติยื่นเรื่องได้ตลอดนั่นเองนะครับโอเคเนาะประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอ่ะ map นี้เนี่ยจะเปิดช่วงเร็วสุดนะครับคือคืนนี้กับพรุ่งนี้แต่ถ้าในกรณีที่แย่ที่สุดเลยก็คือเปิดอาทิตย์หน้าเลยนะครับอันนี้พูดไปงั้นแหละแต่ก็น่าจะพรุ่งนี้นะครับไม่ก็มะรืนเนาะมีสองวันนะครับไม่ยี่สิบเก้าก็สามสิบเปิดแน่นอนนะถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรในส่วนของการแก้โมเดลหรือว่าลิขสิทธิ์ทางอนิเมะมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าในนี้ที่เขาแคปมานะครับก็คือ time zone ของไทยกับต่างชาติเนี่ยต่างกันนั่นเองเนาะเอออย่างที่บอกไปนะครับว่าในเวลาไทยก็คือวันที่ยี่สิบเก้านะครับอ่ะคุณคุณเหมยเขามาบอกแล้วนั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับเผื่อใครยังงงอยู่ก็รอดูกันต่อไปนะครับเออไม่ต้องรีบหรอกอ่ะแล้วก็ล่าสุดคุณแพนเซอร์กลับมาแล้วนะครับคนที่เป็น ซี ซี เอ็ม นะครับหรือว่า Manager ของ Content Creator เนาะที่ได้ทำการเสกของไปแล้วก็สื่อสารเข้าใจกันผิดนั่นเองนะครับตรงนี้ได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนั่นเองมาดูในส่วนของ Anime Vanguard บ้างนะครับตรงนี้เลยอ่าบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะว้าวนะครับช่อง Giveaway ตัวทีเนาะ
ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ
นี่นะครับอ่ะในอีเวนท์ที่จะมาใหม่นะครับน่าจะเป็นสปริงหรือเปล่าเนาะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับก็มีเป็นในส่วนของ Shadow นะครับอ่ะก็โมเดลตรงเป๊ะเลยแล้วก็มี spoil ของคาตาคุริมาเพิ่มอีกนั่นเองอ่ะตรงนี้นี่เขาก็มีเป็นดนตรีของเอ่อตัว Shadow นะครับซิคาเกโนหรือเปล่าอ่ะซิคาเกโนนะครับนี่บอกเลยว่าน่าจะมาแบบตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์แบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วว่าตัวไหนเวอร์ๆเนี่ยมันสวยอยู่แล้วแน่นอนนะครับในนี้ก็จะเป็น sneak ของตัวนาเมกเนาะอันนี้ด่านนาเมกนะครับเห็นไหมนี่ <laughs> เพนเนกนาเมกนะครับแล้วก็เป็น Shadow ใช้ ulti นั่นเองเนาะ I am Atomic นะครับนี่แล้วก็เป็นคาตาคุริเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวนี้อ่าเป็นหมัดของคาตาคุรินั่นเองไม่แน่ใจว่าเอ่อชื่อท่าชื่ออะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้ดูเนาะแล้วก็จะเป็นการย่อยของนะครับย่อยของ Evo ที่เราไปเก็บ stack stack มาเยอะนะครับไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปเนาะอันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มีการย่อยของนี้จะทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ผู้เล่นเก่าไม่ต้องไปทำของเยอะนะครับนี่จะเป็น sneak คาตาคุริอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะมี sneak ที่ชัดเจนที่สุดก็คืออันนี้นั่นเองเนาะว่าเป็นคาตาคุริแน่นอนจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันคือคาตาคุรินะครับแต่อันนี้คือโมเดลเต็มนั่นเองก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยมากนะครับโคตรเท่เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าถ้าแบบนี้โดน ดี เอ็ม ซี บ้างจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็นี่มีคนมาบอกอีกนะครับว่าตัวคอนเซปต์ของแบบเขา ไม่ได้เป็นแบบเอ่อ Anime Defender แน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลเนาะก็เพราะว่าทำตรงไปน่าจะทำตรงเกินไปนะเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ใน community เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะเพราะว่าสนใจแต่ว่าอา sneak ตัวนี้นะครับไม่ค่อยได้ไปเสพ community ของเขาแล้ว เพราะน่าเบื่อนะครับ เออแล้วก็มี rework ของตัว Challenge ใน Odyssey ด้วยเดี๋ยวต้องรอดูกันทีเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของข่าววันนี้นะครับสั้นๆเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นข่าวที่เราเอ่อทำกับแบบที่เราสนใจนั่นแหละแล้วก็เอ่อจากที่ฟังมาก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ราบรื่นดีนะครับของ Anime Ranger เนาะเพราะว่ายื่นเรื่องไปแล้วนะครับโมเดลก็รีเสร็จหมดแล้วเผื่อใครยังไม่เห็นนะครับใน sneak นี่ก็จะมีเป็นโมเดลที่เขาทำมาใหม่แล้วนั่นเองเนาะนี่เลยนะครับก็จะมีเป็นยูตะนะครับที่ตอนแรกใช้ ยู จี ซี ของคนอื่นนั่นเองนะครับแล้วก็มีเป็นเซเบอร์เนาะก็ถือว่าตรงปกแน่นอนนะครับอันนี้โซโลอาซันจินะครับ อูซบเนาะโซนิกด้วยนะครับโซนิกก็รีเหมือนกันเนาะนี่เลยประมาณนี้อันนี้แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มอีกก็น่าจะรอเปิดเกมเลยนั่นเองแล้วก็ตอนนี้ map ปลอมระบาดนะครับอย่าเผลอไปลงไปเข้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเล่นกันนะครับอ่ะเสียตังค์ฟรีเนาะอย่าไปเชื่อนะครับว่าตอนนี้มี map ไหนเป็น map เปิดไอ้ map ของ Anime Ranger X เปิดอยู่อันนั้นคือ map ปลอมนั่นเอง ก็เดี๋ยวรอทางตัว Official เปิดประกาศอีกทีนึงนะครับเปิดเลยว่าประกาศใน Discord นะครับใครที่ไม่มี Discord ก็กดเข้าหน้าเกมได้เลยรอเกมกลับมาก่อนละกันเนาะโอเคประมาณนี้กันไขข้อน่าจะไขข้อสงสัยให้ใครๆหลายๆคนนะครับแหมลิ้นเริ่มพันแล้วโทษทีเนาะก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับเกมนี้เปิดเร็วสุดก็คือคืนนี้นะครับส่วนช้าสุดส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้าเลยเนาะอาจจะเป็นวันที่หนึ่งวันที่สองอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ในกรณีที่ช้าสุดนั่นเองอ่ะกรณีที่แย่ที่สุดคือไม่ผ่านในส่วนของ Roblox นะครับก็คือยื่นเรื่องไปแล้วเขายังไม่ให้ผ่านเนี่ยเราก็ต้องทำแบบใหม่เปิดใหม่นั่นเองเนาะข้อมูลเนี่ยไม่หายแน่นอนเพราะว่าหลายๆคนคิดว่าเอ้ยตัวจะหายข้อมูลหายต้องเติมใหม่ไม่ต้องนะครับข้อมูลเขา backup ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าสิ่งที่โดนคือลิขสิทธิ์เท่านั้นนั่นเองนะครับคือ ดี เอ็ม ซี เอ จากคนที่เขาไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์อนิเมะเนาะก็คือเป็นคนสร้างเองนั่นเองเพราะหลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่าโดนจากอนิเมะนั่นเองนะครับโดนจากคนสร้างนะไม่ได้โดนจากอนิเมะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายแล้วเรื่องที่ผิดถูกคือเอ่อเราผิดในส่วนของลิขสิทธิ์อนิเมะนะครับและผิดในส่วนของเอ่อการยืม ยู จี ซี คนอื่นมาต่อให้คนอื่นเนี่ยไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์ของอนิเมะแต่เขาก็ยังเป็นคนที่คอยสร้างหรือว่าคนที่สร้าง ยู จี ซี ตัวนั้นมานั่นเองนะครับหรือว่าของแต่งตัวหรือโมเดลตัวนั้นนั่นเองเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนนี้นะขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ